วันนี้หาหมอแล้วเข้ามาในเมืองค่ะ มาซื้ออะไหล่เครื่องซักผ้าอะไหล่ เครื่องดูดฝุ่นแต่ไม่สำเร็จ ต้องเอาเครื่องมา มันมีหลายรุ่น แล้วก็ได้ ท่อน้ำทิ้งไป สายท่อน้ำทิ้ง ก็อยู่นี่ก็จะแถว ช้างเผือกค่ะ แถวแจ่งหัวลินค่ะ <laughs> เที่ยวอีกครึ่งวันวันนี้
ตีนเขี่ย
ฮะ
ตีนเขี่ย เขาบอกว่าร้านปูนเราก็จำได้ว่าเลี้ยวมาแล้วมาเข้ามาเลย
เราไปผ้าใบอีกทีเนาะ มันต้องเอาเครื่องมาดะ
ถ้าเขาบอกแล้วนะเอาโถมันมา
เขากับสุ่มสี่สุ่มห้าขายเอาเนาะ
ซื้อไป
เดี๋ยวจะมีปัญหา
มาเปลี่ยนก็ไม่ได้เพิ่นว่า เขายกโถมาอย่าง ใจถึงวันเจ้าถึงวันพกจัดมือ
คูเมือง
เงียบแซบ
คอมพิวเตอร์อยู่นี่
ให้เช่าพื้นที่ฮะซ้ายมือเนี่ย
มีให้เช่ามีให้เซ้งทั่วไป
ขาย
สมัยนี้เยอะแยะ อันนี้วัดอย่างก็จุฬามณีโลก วัดโลกโมลี
ท้าวเวสสุวรรณตรงนั้น
โอ้มันหลายจบนะดะ
เก้าจบอันเดียวกันนะ
ก็อันนั้นมันบัดจบแต่หอบเดียวฟังจัดมัน
อันเหมือนกันแต่มันเก้าจบ
มีท่อนตั้งท้ายนะ ที่พี่ ยังมาจำเตื้อ ไอ้ท่อนหมดนั้นก็เหมือนนั้น เหมือนของอัน
จาตุมหาราชิตานะ ยะขะพันตานะคนสุดท้าย คนที่ตุ
หลวงพ่อโต เหมือนของหลวงพ่อโตนะท่อนแรกอ่ะ อันนี้แยกอะไรนะช้างเผือก กับช้างเผือก นั่นไปช้างเผือก นี่ไป คูเมือง
ร้านไหนดี
เนี่ยแถวเนี้ยซ้ายมือเนี่ยมีที่จอดรถที่ไหนก็จอดเลย
มันปิดท่านี้ห้ามจอด ร้านก็ปิด อ๋อนี่มันร้านค้าข้าว
แถวนี้ จอดได้ไหม
เดี๋ยวก่อนต้องจอดใกล้ร้านขายผ้าใบ นี่เครื่องดนตรี นี่ร้องไหม
เครื่องตัดหญ้าผ้าใบมีไหม
ไม่มียังไม่มียังไม่เห็น
ข้างหน้า ร้านหน้านี่ ไปถาม
นี่ซ้ายนี่มันเป็นห้างนี่
เออ อันนี้มันบ่ทน นี่วัดอะไรคะ วัดกู่เต้าหรือเปล่าคะ อ๋อ วัดเชียงยืน มาหาซื้อผ้าใบยางพาราค่ะ ยังไม่เจอ สมัยก่อนมันมีเยอะกว่านี้นะ สมัยนี้หายาก ยังไม่เจอเลย อ๋อ นี่ไง น้องเจ้า ซื้อของนะเจ้า ยางพารา มันทนหน่อยเนาะ
มันมีสามแบบ มีหนึ่งแบบตัวนี้นะครับ แบบบาง แบบอันนี้กลางๆ มาหน่อย ถ้าอันนี้ทนสุด
อันนี้กว้างกี่เมตรนะลูก 2 คูณ 2 เท่าไหร่เจ้า
ราคามันขึ้นอยู่กับขนาดครับ 2 คูณ 2 นี่ 2 คูณ 2 ตัวนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ 500 กว่าบาทครับ